สวัสดีค่ะวันนี้ กินข้าวยายพรนะคะ แต่ดูก่อนวันนี้ นอนถึงหกโมงจะหกโมงเย็นค่ะ นอนประมาณบ่ายสอง แล้วก็ ตื่นประมาณห้า ห้าโมงเย็นก็จะทำกับข้าวเสร็จก็สิบโมงกว่าทำไม่ตาย พรไม่ทันตื่นขึ้นมาเห็นของวางอยู่หน้า หน้า ในห้องนะคะ เป็นหน้าทีวี มีคนเอาของมาให้ค่ะ แต่วันนี้ยายพรลวกกุ้งนะคะอยากกินกุ้งค่ะ กุ้ง พรลวกกุ้งนะคะ กินกุ้งค่ะ นี่ตื่นขึ้นมามาเจอค่ะมีแกงค่ะ เจ๊ว่ารู้เลยว่าใครเอามาให้ค่ะ เจ๊แก้วเอาแกง แกงเลียงแกงเลียงค่ะแกงเลียงนะแกงเลียงค่ะ สงสัยสาวเหนือทำแกงเลียงมาให้ค่ะนี่ค่ะ มีกุ้งด้วยมีข้าวโพดอ่อนแล้วก็มี ใบแมงลัก มีแมงลักบ้านเองพี่น้อง ตื่นมาก็มีของกินรอ เขาทำให้เรากินเราไม่ได้ทำให้เขากินหรอกพี่น้อง เจ๊แกทำกับข้าวเก่งเนาะ เจ๊แก้วแกทำกับข้าวเก่ง สาวเหนือทำกับข้าวเก่งยายพรบอกให้แกทำกับข้าวไปขายแกก็ไม่ทำแกบอกว่าก็ไม่มีคนซื้อแต่ยายพรไม่ไม่เอาใส่นะคะยายพรจะใส่ตรงนี้ลงไปเลย ค่ะ โอเคใส่ถ้วยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวดูของกันค่ะ เจ๊เอาอะไรมาให้ยายพร มีหัวปีค่ะ ค่ะหัวปี หัวปีลูกสวยๆค่ะ หัวปีบ้านเองเนี่ยพี่น้องเนี่ย อืม หัวปีเขาเรียกว่า อืมอะไรอะ เสียงเจียว กล้วยเขาเรียกเสียงเจียวเด้อพี่น้องกล้วยเนี่ย เขาเรียกเสียงเจียว อ่ากล้วยน้ำว้าเขาเรียกเสียงเจียว กล้วย เอ้ยไม่ใช่โอ้ยยายพรเขาไปใหญ่แล้วนะโอ้งงง ตื่นนอนแล้วงงงพี่น้อง กล้วยน้ำว้าเขาเรียกปลาเจียว ปลาเจียว กล้วยหอมเขาเรียกเสียงเจียว เสียงแปลว่าหอมนะ เจียวแปลว่ากล้วย แล้วก็ค่ะ เกเอามาให้ยายพรก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ยายพรจะต้มอาจจะต้มกินค่ะเพราะว่ายายพรทำกับข้าวไม่เก่งค่ะเพราะว่าถ้ายายพรทำเขาทำพวกผัดผักอะไรพวกนี้ มีแตงแตงแตงนี่อะไรของดีค่ะ น้อง น้องรู้ไหมว่าอะไรดอกแคเด้อดอกแค เจ๊เขาปลูกค่ะเห็นเขามีที่หลังบ้านของคนอื่นเขาก็ปลูกได้ค่ะเพราะว่าที่นี่เขาไม่ห่วงกันนะคะบางคนเขาก็ไม่ห่วงไม่มีหลังบ้านเจ๊เขาไม่มีคนอยู่ก็ไม่ห่วงกันค่ะดอกแคนี่ค่ะบ้าน ค่ะ ถุงใหญ่เลยค่ะเนี่ยเอามายายพรเนี่ยเต็มเลย ไปพูดโคราชดาพูดกรุงเทพดาแต่พี่น้องเพราะว่ายายพรพูดไปพูดมาก็ตกโคราชพูดไปพูดมาก็ตกกรุงเทพ นี่ค่ะมันจะดอกแคนะคะดอกงามเลย นี่ดอกดอกอ่อนเดี๋ยวดอกน้อยต้องเด็ดเอาเพราะว่าข้างยอดมันยังมีดอกมันยังมีดอกอ่อน เจก็มีเด็ดดอกอ่อนมาให้เราแกก็เอาดอกกำลังดีนี่ค่ะดอกตูมแต่ถ้าดอกบานแล้วแกก็เด็ดทางพวงอย่างนี้ค่ะสวยไหม สวยนี่เนี่ยดอกแค ฉันแค่ถือ <laughs> ดอกแคค่ะ แคบ้านเองเนี่ยพี่น้องแต่ยายพรก็ปลูกนะปลูกในกระถางที่เสาส่งเม็ดมาให้แต่เขาเป็นขึ้นลาเพราะเราทำไม่เป็นนะรักษาไม่เป็นแต่แกก็ปลูกอะไรก็ขึ้น คนมือเย็นเนาะปลูกอะไรก็ขึ้นคนมือร้อนอย่างเราเนี่ยปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นหรอกปลูกแต่พวกเป็นน้ำหนามอะไรเนี่ยเป็นดอกไม้ที่พวกว่านพวกอะไรน่ะยายพรปลูก โอเคค่ะ ขอบคุณเจเด้อเอาผักมาให้ถุงใหญ่เลย แล้วก็หัวปี หัวปีบางทีบางทีคุณเมย์เขาก็ให้บางทีนะพี่น้องไปทั่วเลยค่ะ บางที <laughs> อ่ะทีนี้ก็มากินนะพี่น้อง ขายคนเข้าของใหม่แล้วมีแกงถุงเบลอเลยพี่น้องแต่ยายพรจะไม่แกะใส่ถ้วยดอกเดียวพี่เป็นมดก็ใส่ตู้เย็นก็มัดถุง มันจะได้ไม่ไม่ต้องเอาเขาเส้นหมอมปิดนะพี่น้องถ้าเรากินหมดเราก็เอาถุงกินหมดแล้วก็มัดอย่างนี้ใส่ถุง ใส่ตู้เย็นเลยแล้วก็ใส่อย่างนี้ไปไม่ต้องแกะ นี่ เบลอเลย ใส่ใส่กุ้งเลยนะนี่แต่ยายพรก็ลวกกุ้งวันนี้อยากกินกุ้งก็ซื้อกุ้งทำงานนี้เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวนี้คนเยอะเยอะ ไม่รู้มาตั้งไหนแต่ตอนนี้ในไต้หวันมีโควิดวันหนึ่ง เป็นติดโรคโควิดกันเยอะแล้วนะตอนนี้นะวันหนึ่งร้อยกว่าเขาก็เยอะแล้วนะเขาป้องกันตัวกันเยอะไปซื้อของจะต้อง แต่ไหนก็ต้องใส่เนาะใส่ผ้าปิดปากอะถ้าไม่ใส่เขาก็ปรับจริงๆเนี่ยเพราะว่าเอาความปลอดภัยไว้ก่อนเขาเลยก็ต้องทำความสะอาดทุกอย่างแต่ด้านนี้ก็สะอาดอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องป้องกันไว้ก่อนบางคนคนไปซื้อเขาไม่ใส่วันนี้เห็นไม่ใส่สามคน แต่ถ้าร้านร้านขายของร้านขายอาหารเช้าหรือว่าร้านขายพวกพวกของกินเนี่ยถ้าไม่ใส่เขาก็จับเดี๋ยวพี่น้อง เมื่อวันก่อนเขาก็จับไปอีกคนหนึ่งนะวันเนี่ยเมื่อวันที่เร็วนะจับไปคนหนึ่งไม่ใช่จับไปขังอะไรนะจับไปตักเตือน เพราะว่าต้องปลอดภัยไว้ก่อนถ้าเป็นคนหนึ่งแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นหรือไม่เป็นเพราะว่าถ้าไต้หวันเขาเป็นก็คือว่าออกมาจากที่อื่นแล้วก็มามาแพร่ให้พวกเราเนี่ยที่ที่ไทเปนะมีก็มีเยอะเหมือนกันพี่น้องเพราะว่าเขาชุมชนเยอะเนาะคนเข้ามาเยอะของไทเปเหมือนกรุงเทพบ้านเองเนี่ยต่างจังหวัดเราก็ไม่ค่อยมีหรอกถ้าคนไทยคนที่จากจังหวัดอื่นเข้ามาตอนนี้ก็อาจจะเยอะ รักษาสุขภาพกันนะพี่น้องเลย เพราะว่าโรคโควิดเนี่ยมันจะมันจะเข้าแต่พวกที่อ่อนแอ คนที่ร่างกายไม่ค่อยดีนะเข้าไปก็แล้วก็มันจะมันจะสุดเลยแต่ถ้าโอ้ยแต่พอนี้เอออะไรเขาเรียก ปอดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเราเย็บเสื้อผ้าคนเย็บเสื้อผ้าตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีจนถึง จนห้าสิบหกสิบเลยเจ็ดจะหกสิบยายพรก็ยังเย็บตอนนี้ก็ถ้ามีใครเอาเสื้อผ้ามาให้แก้ยายพรก็แก้ได้แก้เสื้อผ้านะไม่ใช่แก้ของตัวเองพี่น้อง <laughs> แก้เสื้อผ้าซ่อมเสื้อผ้าเออโอ้ยไปใหญ่แล้วตอนนี้ ยังงึกงึกงักงักเดี๋ยวพี่น้องตอนนี้อายุห้าสิบกว่าเลยแต่นี่งึกงึกงักงักเอาอะไรไปก็ทำอะไรไปก็ลืมเลยเนี่ย แต่แต่เดี๋ยวนี้อะ โรคโรคอันนี้มันมาแล้วแต่ละที่แต่ละทางมันจะไม่เหมือนกันตอนนี้ไต้หวันก็เกิดวันข้างหน้าเขาปิดร้านจะทำไงไม่รู้พี่น้องอยู่บ้านเย็บผ้า ไม่รู้เหมือนกันทำนักเขาก็ปิดจะนี่เพราะว่าเขาป้องกันกันเยอะแล้วอ่าพี่น้องโมมานานอะไรมันแค่นี้แหละเด้อมากินกุ้งกับกินอ่า แกงเลียง <laughs> แกงเลียงเลยพี่น้อง แล้วก็นี่ก็แค่นี้แหละขอบคุณมากๆเลยพี่น้องเออคิดถึงนะขอบคุณมากๆที่ใจยายพรยายพรก็หลังคาจะเต็มแล้วพี่น้องเติมมาแต่งให้เรายายพรหนึ่งหลังคาแล้ว <laughs> ใกล้จะเต็มแล้ว <laughs> ขอบคุณมากๆเลยพี่น้องนะตาออกไปก่อนออกกำลังกายแล้ววันร้อนมากแล้วก็ไฟดับเดี๋ยวว่าจะไปยังไม่ไปดิไฟดับ ไฟไม่พอพี่น้องเพราะว่าติดแอร์มีบ้านหนึ่งอ่ะห้าเครื่องก็มีหกเครื่องก็มีแต่บ้านยายพรมีสามเครื่องเอง อย่างน้อยก็มีตั้งสองเครื่องเนาะบ้านหลังหนึ่งนะพี่น้องอย่างน้อยนะ เปิดแอร์กันเยอะเมื่อวานก็ไฟดับไฟดับปุ๊บ น้ำก็ไม่พอใช่เพราะว่าปีที่แล้วฝนไม่ตกเลยปีนี้ก็ยายพรจะรอฝนกันอยู่ถ้าฝนตกทุกคนคงดีใจขอให้ทุกๆประเทศจงมีแต่ความสุขนะพี่น้องอย่าให้ชาวโลกมีความสุขยิ้มให้กันตลอดเวลาแต่ว่าโลกนี้มาแล้วก็ไม่รู้จะได้กลับบ้านเมื่อไหร่พี่น้องยายพรก็อยากกลับบ้านไปหาพี่น้องคือกันแหละพรก็มีพี่สาวอยู่เนาะพี่สาวพี่ชายนี่คือนานแล้วมันได้กลับไปจากทีแล้วคิดถึงเขากัน ก็ขอบคุณขอบคุณ เพื่อนๆทุกๆคนชาวยูทูบทุกคนที่มาช่วย เติมราคาให้พรไกลเลยไกลเลยเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ไกลนะถ้าเต็มวันไหนแล้วยายพรจะออกมาขอบคุณทุกๆคนนะพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีเด้อจ้า ยิบเองจ้าตัดต่อไม่เป็น